สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม คุณได้ หก ถ้วยกลับหัว ส่วนเขาได้ สิบ ถ้วยนะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาเก่าๆนะคะ อาจจะวนกลับมาให้เราต้องแก้ปัญหาอีกครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย อยากจะแนะนำว่าอย่าพูดคุยถึงปัญหาเก่า การทำผิดเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะของฝ่ายไหนนะ บรรยากาศในความสัมพันธ์มันจะได้ดีนะคะ แฟนคุณได้ สิบ ถ้วย วันนี้ไพ่แฟนดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นงานเงินอะไรก็จะดีนะคะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย แฟนเขาแฮปปี้อยู่นะ ดังนั้นอย่างที่บอกนะคะ อย่าพูดเรื่องเก่า มีไพ่ Definitely No พยายามอย่าคิดลบนะคะ ดึงดูดพลังงานที่เป็นบวกเข้ามาดีกว่า แล้วก็ let go to issue ก็หมายถึงว่าอย่าไปพยายามควบคุมสถานการณ์มากจนเกินไป โดยเฉพาะไปควบคุมคนรักนะ ต้องปล่อยวางนะคะ คนโสดสนิทนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนรักเก่านะ แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเขาเป็นพลังงานสิบถ้วยเลยอะ่ะ เขาอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบดีๆนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะ